ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ปู่ไตนะครับผ
เศรษฐี
ะ
ม
ทุกท่านทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็คือ ใครที่ก้าวมาที่เกาะแห่งนี้นี่เป็นเศรษฐีแล้วใช่ไหมครับปู่
ใช่ ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นเศรษฐี มันก็จะเป็นอย่างที่เราเชื่อ
ครับ ครับ
ถ้าเราพูด คำพูดของเราก็จะเป็นอย่างที่เราพูด
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นอาจารย์เวลาใครมาที่นี่เนี่ย ปู่ก็จะเรียกเศรษฐีนิว
ครับ
อันนี้ชื่ออะไร
ค่ะ น้องค่ะ <chuckles>
เศรษฐีน้อง
สาธุ
นี่ล่ะ
แม่ดวง
เศรษฐีแม่ดวงอาจารย์จะเรียกก่อน
เศรษฐี
ค่ะ
ถึงวันนี้คุณอาจจะยังไม่ใช่เศรษฐี
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีหัวใจศักดิ์สิทธิ์ มีจิต ศักดิ์สิทธิ์มีความคิดศักดิ์สิทธิ์มันก็จะเป็นไปตามที่เราพูด
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เชื่อนะอาจารย์เชื่อเพราะว่า
ครับ
สิ่งที่เราพูดเนี่ยหลายๆอย่างมันเป็นความจริง เป็นความจริงฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้ขอเรียกไว้ก่อนเหมือนขึ้นทะเบียนเศรษฐี <laughs>
ครับ ครับสาธุ <chuckles>
ขึ้นทะเบียน
สาธุครับผม
ใช่ไหมรัฐบาลเขามีลงให้ลงทะเบียนคนจน
ครับ
ไปลงทำไม
เออ
มันก็จะจนอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
เราต้อง เปลี่ยนพลิกความคิดใหม่เฮ้ย เรานี่แหละคือคนหนึ่งอ่ะ คือเศรษฐี
ครับ
เรามีความสมบูรณ์ เราพร้อมที่จะรับโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเปลี่ยน mindset ความคิดตัวนี้
ครับ
ค่ะ
เหมือนเนี่ยช่องนิวพารวยเนี่ย
ค่ะ
มันชัดเจนอยู่แล้วฉันจะพาคุณรวย
อืมครับผม
ค่ะ
<laughs> เรามารวยด้วยกัน
ครับ
รวยด้วยความเชื่อ ความศรัทธาเพราะเรามีความศรัทธาแบบนี้เนี่ย มันก็จะดึงดูด <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าเทวดาทั้งหลายเนี่ย เขาก็เหมือนคนเรานะเหมือนคนเราอย่าง
ครับ
ไอ้คนนี้มันพูดดีว่ะมันพูดเพราะ
ครับ ครับ
มันมีน้ำมาให้เรา
อืม
มันเคารพมันแสดงความน้อมน้อม
ค่ะ
ครับ
ไอ้คนนี้มันน่ารัก เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองเห็นเด็กถ้าเด็กคนไหนก้าวร้าว
ครับ
เด็กคนไหนไม่รู้จัก สัมมาคารวะ
ครับ
ถามว่าเราจะชอบไหม
ครับผม
เรามีของดีเราจะให้เขาไหม
ครับ
ค่ะ
ไม่ให้
ใช่ครับผม
แต่เนี้ยเฮ้ย ต้องให้ว่ะต้องช่วยว่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยเหมือนกัน
ใช่
เทวดาก็มีเขาเรียกกามภพ เทวดาหรือพญานาคยังเป็นภพที่คล้องอยู่ในกาม ยังไม่ไปนิพพานเหมือนพระพุทธเจ้า
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นท่านก็อยากที่จะมีสรรเสริญ มีสักการะ มีคำเยินยอเหมือนกันทำไมเราต้องบวงสรวง
ครับ
เพราะให้ท่าน happy ไง
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ happy ด้วย
ครับ
นี่แหละ จึงเป็นที่มาที่ไปว่า <coughs> ถ้าเราทำดีพูดดีคิดดีเนี่ยมันดึงดูดสิ่งที่ดีๆแล้วโยงไปถึงเศรษฐีที่สิงคโปร์ เศรษฐีที่สิงคโปร์ชื่อคุณเอดา <coughs> เป็นลูกศิษย์นะ ครอบครัวเขาศรัทธา แล้วเขาบินมาที่นี่ล่าสุดเขามากับลูกสาวชื่อน้องอามารีนา มาอยู่ที่นี่เป็นเดือนนะ
ครับ
มาช่วยปั้นองค์ปู่พญานาคมาสวดมนต์มาปฏิบัติภาวนา เศรษฐีเอดาเนี่ย จากคนที่ไม่เชื่อในเรื่องเทวดาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้
ครับ
ค่ะ
วันหนึ่งเขาไป วัดหนึ่งอยู่ที่สิงคโปร์ แล้วเขาวัดนั้นอ่ะเป็นวัดจีนเนาะเขากำลังจะลงประทับทรง เทพจะลงประทับ ไอ้นะม้าทรงอ่ะที่ทางวัดเขาจัดเตรียมให้เนี่ย
ครับ
เขาก็ทำพิธีจะลงประทับ แล้วคุณเอด้ากับครอบครัวเนี่ยก็ไปดูเขา เฮ้ยเขาทำพิธีอะไรไป ปุ๊บเทวดามาลงแก
ครับ
ไม่ลงม้าทรง แกก็
อ๋อ
อืมค่ะ
พยายามต้านเอ้ยไม่ใช่แล้วแกก็ต้านไม่ได้แกก็พูดเป็นภาษาจีน
อืม
ซึ่งแกไม่เคยพูดแกพูดออกมาเป็นจีนแต้จิ๋วจีนฮกเกี้ยนแล้วสารพัดเลยนะ
ครับ
สามีก็ตกใจอันนี้ก็ พยายามไม่เอาไม่เอาไม่เอาปุ๊บ เพราะว่าเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะเป็นร่างทรงไงเขาแค่เข้ามาวัดเพื่อที่จะมาไหว้พระ
ครับ
<coughs> จน เขาก็เลยบอกว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจริงๆนะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆจะมาลงเขาจริงๆเนี่ย ขอให้เขามีโชคสิ
อืมครับ
ขอให้เขาทำให้เขาเห็นสิ ว่า เขาจะได้เชื่อไงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริง
ครับ
ขอให้เขาถูกลอตเตอรี่ สิงคโปร์ลอตเตอรี่สิงคโปร์คือต้องจับคู่ตัวเลขให้ได้9คู่แล้วก็เรียงตาม ลำดับเรียงตามเนี่ย <coughs> นี่เขาเห็นก่อนล่วงหน้าเลย
ค่ะ
เขาเห็นภาพมาเลยเห็นตัวเลขเขาก็จิ้ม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  บอกสามีด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืมค่ะ
อ๋อ
ออกตามนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วงวดต่อไปเขาก็เห็นมาอีก
อืม
11งวดติดอ่ะ
ค่ะ 11 งวดติด
ครับ
11 งวดติด
เลย
อืมก็คือเจ๊ท่านนั้นเนี่ยเข้ามากราบไหว้มาสักการะบูชาปู่อนันต์ที่นี่ใช่ไหมครับปู่
ยังตอนนั้นยังไม่มาตอนนั้นยังตอนนั้นเขายังไม่รู้จักอาจารย์แต่เหตุ
อ๋อตอนนั้นยัง ครับ
เรียกว่าที่มาที่ไปของเขาอ่ะ
อือฮึค่ะ
ครับ
ทีนี้ พอเขาได้โชคแล้วมีเงิน น่าจะ มากกว่า50 ล้านนะ
อืม
แต่เขาไม่ทำตามสัจจะ
ครับ
ที่ให้ไว้ต่อเทวดาว่าถ้าเทวดาทำให้เขาจริงเขาจะทำหน้าที่โน่นนี่แต่เขาไม่ทำไง
ครับ
ผิดสัจจะกับเทวดา เขาปิดหมดเลย
อื
<coughs> ปิดหมดเลยแล้วก็
มครับ
เหมือนกับว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเขาเอาไปลงทุนในญาติพี่น้องโน่นนี่นั่นก็โดนโกงโดนอะไร
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ เหตุผลที่เขาเจออาจารย์เพราะ เขามาเจอในโซเชียลแต่อาจารย์ก็ไม่รู้จักเขานะ ปุ๊บ แล้วเขาเห็นอาจารย์ไปเข้านิมิตสอนสมาธิเขาเนี่ย ในฝันในอะไร
ครับอ๋อในฝัน
ไปเข้านิมิตไปเข้าอะไรแล้วก็พาเขาปฏิบัติจนดวงเขาฟื้นขึ้นมา
ครับ
แล้วเขาก็ติดต่อมา
อืมครับก็คือเห็นอาจารย์ก่อนแล้วในนิมิต
ใช่ เห็นก่อนในนิมิตแล้วเขาก็ตามมา
ครับ ครับ
ก็จะมาเจอกันได้ตั้งหลายปีนะ5 ปีอ่ะ พอจะเจอกันเขาตอนจะมาก็โควิดก็โน่นนี่นั่นก็มาไม่ได้มา
ค่ะ <chuckles>
อ๋อ อ้าวที่ผมเจอเนี่ยแกเพิ่งมา
ช่วงนั้นโควิด
ใช่ที่ว่าไอ้ที่อะไรนะเขายายเที่ยงอ่ะ
อ้าว
ที่สี่คิ้วนะ
ของไผ่
เพิ่งมาครั้งแรกพอมาปุ๊บ พอมาวันเดียวเขาต้องรีบกลับเพราะว่าไอ้อะไรนะพาสปอร์ตเขาหมดอายุ
แต่เขาโอนปัจจัยซื้อรถให้อาจารย์แล้วตอนนั้นนะ
เนี่ยเขาถูก3 ตัว
เขาซื้อรถให้
อืม
กับอาจารย์นะรถเก๋งแวนซ่าโตโยต้าแวนซ่า
อ่า
อ๋
เขาเป็นคน
ค่ะ
เฮ้ยผมนึกว่า
ดาวให้
อครับ
แกเคยมาเจอ
อืมแกมาถูก
มาได้
มีโชคมีลาภอยู่นี่ใช่ไหมคะ?
ใช่แกถูกได้โชคได้ลาภจากอาจารย์
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ให้3 ตัว
ครับ
คือให้ยังไงก็อยู่ๆก็โพสต์ลอยๆขึ้นมาเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
อืมอาจารย์โพสต์เป็น
อืมครับ
เป็น3 ตัวเลยเป็นเลขเลยอ่ะนั่นแหละ
3ตัวเลย
อืมไม่แน่ปู่ท่านอาจจะดลบันดาลให้อาจารย์ทำก็ได้เนาะ
ค่ะ
ใช่คือตอนนั้นอาจารย์
ครับผม
ไปเชียงใหม่แล้วทีนี้ไม่มีรถช่วงนั้นไม่มีรถเลยนะเป็นอะไรที่เราแบบติดขัดเรื่องนี้มาก
ค่ะ
ไปเชียงใหม่แล้วก็ติดโควิดไอ้แล้วก็ <coughs> ไปกับเขานะอาศัยรถเขาไปเชียงใหม่แล้วกลับมาก่อนเราก็อยู่ที่นั่น โควิดมาปุ๊บ ไอ้รถนครชัยรถสมบัติทัวร์ไม่วิ่ง
ค่ะ
หยุดวิ่งการโดยสารอะไรต่างๆไม่วิ่งเราก็ค้างเติ่งอยู่เชียงใหม่
ครับ
ไม่มีรถกลับจน อธิษฐานนะ ขอกับเทวดา ได้มา3 ตัว ก็โพสต์ปกติเราไม่ได้เป็นคนเล่นนะ
ครับ
ค่ะ
ก็คุณเอด้าเนี่ยเขาก็ปังได้เกือบล้าน
อืมครับ
อืม
เขาก็เลยอาจารย์เอารถถอยรถมาเลยขับรถกลับบุรีรัมย์เลย
ส่วนใหญ่
ค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ เขาก็เลยดาวน์รถให้อาจารย์เลย
ครับ
ใช่ดาวรถให้เลย
ก็คือ คุณเอดาก็เลยนับถือศรัทธาปู่
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ปู่อนันต์สถานที่แห่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่สถานที่แห่งนี้แล้วก็ลูกสาวเขาเนี่ยอายุ24
ครับ
นั่นก็เจอปาฏิหาริย์เจออะไรเขาอธิษฐานเพราะเขาทำเปิดบริษัทแล้วเขาอธิษฐานสำเร็จตามที่เขาต้องการทุกอย่างเขาก็เชื่อ
ครับ
เชื่อมากแล้วก็พอเขาลาออกจากงานเขามาพักอยู่เนี่ยพักภาวนา
ครับ
กับปู่ที่เนี่ย1 เดือนเต็มๆนี่เพิ่งกลับไป
อืมครับครับ
พอมาปุ๊บนะน้องอมารีลูกสาวของเศรษฐีเอดาเนี่ย มาปั้นพญานาคมาอยู่ที่นี่แหละตาที่ 3
ครับ
ค่ะ
เขาเปิด เหมือนตาทิพย์ตาในเขาเปิด
อ๋อครับ
เขาเห็น เลขเห็นอะไร
ครับ
อ๋อค่ะ
อืม อ๋อก็
เห็นเลขอยู่แถวสถานที่ปู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่แถวๆนี้แหละใช่
อ๋อครับก็คือกลายเป็นคนมีเซนส์กลาย
เห็นเลขอยู่แถวนี้
ค่ะ
เป็นคนมีจิตที่ดีอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
เหมือนญาณเขาเปิด
อ๋อญาณเปิด
ญาณเปิดตาทิพย์ตาที่3เขาเปิด
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเห็นเมืองมิติทับซ้อนหรือเมืองมาหมดลับแลที่เนี่ยเขาเห็น
ครับ
ของเขาเอง
ครับ
แล้วพิสูจน์ได้ยังไงไอ้ตรงนั้นเราไม่รู้ แต่ว่า ถึงเรารู้เราก็ มันไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะพูดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้คนที่มาช่วยปั้นพญานาคปั้นอะไรเงี้ยเขาก็ให้โชคเลย
อ๋อ
น้องอามารีนะ
ครับ
ค่ะ
พูดไทยไม่ค่อยได้หรอกแต่นับ1
ค่ะ
2 3ได้
อ๋อครับ
ก็
ก็เลยให้โชค
ค่ะ
ให้โชค
กับ คนที่มาช่วยปั้น
คนที่มาช่วยเนี่ย กี่นะ
หมอสมหมาย
ชื่อหมอหมายเป็นคนขับแท็กซี่
ครับ ครับ
ค่ะ
Grab driver 3 วันได้ 40,000 นะ
อ๋
ใช่
อ๋อ
40,000
ตอนนั้น
อ
50,000
เข็ด
ค่ะ
4,000 หรือ 50,000 แค่มาถูเกล็ดเนี่ยเอาเนี่ยนั่งเอาเกล็ดมาขัดขัดแล้วก็ให้ช่างไปแปะขัดขัด
ที่ติด
ค่ะ
เกล็ดแล้วก็ให้ช่างไปแปะ
ไปด้วยสวดมนต์
ครับ
สวดมนต์เนี่ยเขา
ไปด้วย
ก็เห็นตรงเกตเลยใช่ไหมคะ
ทำ น้องอามารีเขาเห็นมันลอยขึ้นมาเห็น
อืม
แล้วแต่ท่านจะให้เห็น
ครับเหมือนท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
ปู่
พี่นุชด้วยนะเห็นอยู่กับพญานาคที่มา
นี่คือ ชาว
อืม
กรุงเทพ
สิงคโปร์เขาเชื่อมากแล้วเขาจะมาอีก
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีบุญสัมพันธ์กันกับปู่ท่านอาจจะมีโชคมีลาภกับปู่ก็ได้ใช่ไหมครับ
แน่นอน
ครับ
อย่าง ชื่ออะไรนะที่มาจากเกาะพะงันน่ะ
แม่คูณทิพย์น้ำทิพย์น้ำทิพย์
แม่ครูทิพย์นั้นน่ะ นั่นก็มาสวดมนต์ตรงเนี้ย สวด ตอนกลางคืนเขาก็สวดละท่านให้3 ตัวเลย
อ๋อ
ท่านให้3 ตัวท่านให้เกือบทุกวันน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คิดดูเลย
อืมครับ
อืม
ฉะนั้นอาจารย์ไม่รู้ไม่ได้ให้ใคร
ค่ะ <chuckles>
อาจารย์ขอบอกว่าอาจารย์ไม่รู้หรอก
ครับ
แล้ว
อยู่ที่ว่าท่านจะมา
อยู่ที่ดวง
ค่ะ
อยู่ที่ว่าดวงของคนคนนั้นเปิดแค่ไหนแล้ว ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่าน จะประทานให้
อืมครับ
บางคนถึงบอกไปมันก็ไม่ได้ เคย
ค่ะอยู่
ครับ
ให้แล้ว
ที่ดวงใช่ไหมคะ
อยู่ที่ดวง
ครับอืมเนาะ
แล้วอาจารย์พอจะมีแบบว่า
สันติสัน
แบ่งปัน ให้กับ FC ได้ไหมคะ
อืมก็คือส
แค่นี้ไงครูเบนให้แล้ว
พอแบบมีตัวชอบ
ครับผม
อยู่ที่ครูเบน
ก็คือสถานที่แห่งนี้เนาะอยาก
อ๋อค่ะ
ใช่
มีโชคมีลาภอยากมีดวงเสริมดวงชะตาอะไรอย่างงี้เนี่ยสามารถเดินทางมาได้เลยใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
ค่ะ
มาอธิษฐานได้เลยเพราะว่าสถานที่อย่างนี้เปิดให้พี่น้องมาสักการะมาขอโชคขอลาภ
ครับ
ถึงแม้อาจารย์ไม่อยู่ก็เข้ามาได้บอกขอเข้ามาไหว้ปู่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
บอก คุณพ่อที่อยู่หน้าประตู
ครับ
ได้เลย
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่า เราตั้งใจให้สถานที่เนี้ย เป็นเรียกว่าสร้างเศรษฐีใครมีบุญสัมพันธ์ ใครหมดถึงวาระที่หมดเวรหมดกรรมแล้วขอให้ได้มา
ครับ
ใครถึงวาระที่จะปังที่จะโชคที่จะมาเนี่ยขอให้มา
ครับ
อาจารย์อธิษฐานไว้อย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่ไม่ถึงวาระเวลาไม่ได้มาเห็นไหมเราอยู่ใกล้กันแค่ไม่กี่
อื ม
ค่ะ
ครับ
กิโล
ความจริงผมลงมาอยู่เป็นปีแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่งเห็นอาจารย์
เพิ่งรู้จัก ค่ะ ค่ะ
คนมาทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับ
คนมาที่นี่จากทั่วโลก
ครับ ครับของเราอยู่มาผมอยู่มาเป็นปีอยู่ใกล้กันแค่30โลแต่เพิ่งเห็น
ใช่เพราะอะไรล่ะ
ปู่ในวันนี้ ครับ
วันนั้นคิดยังไงอยากจะไปไหว้ปู่อนันตะก็เลยพิมพ์ไปปู่อนันตะใกล้ บุรีรัมย์ในบุรีรัมย์อย่างนี้ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ขึ้นมาเลยอย่างนี้ค่ะ
ครับ
อ่า
อาสมอาจารย์ก็ขึ้นมาก็เลยเข้าไปดูในช่องน่าสนใจก็เลยชวนแฟนมา
ครับเหมือนแบบปู่ท่านต้องการให้
ค่ะ <chuckles>
ใช่มันถึงเวลาแล้วบางทีปู่ไปเรียกมาเองเลยนะ
เรามาแล้ว ครับ ครับ
ไปนิมิตเรียกมาเอง
ครับ
อาจารย์ถึงเชื่อไงถึงเชื่อใครจะว่างมงายใครจะว่าไร้สาระเราเห็นปาฏิหาริย์เราเห็นตั้งแต่วันแรกก่อนที่จะมาทำทุ่งนาตรงนี้ตอนแรกเป็นทุ่งนานะ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีต้นไม้สักต้น ในวันแรกอ่ะ
ค่ะ
แล้วเรามาเอาแมคโครมาจกนี่ชาวบ้านหาว่าเราบ้า ทำเสียที่นาหมดทำอะไร
อ๋อ ครับ
ค่ะ
บ้าไปแล้ว
อ๋อครับ
เราบอก เรารู้ว่าตรงนี้จะเป็นวังพญานาคจะเป็นอาสมจะมีผู้มีบุญมีครูบาอาจารย์ มาตุ้มมาโฮมที่นี่
ครับ
เราเห็นเมื่อ7 ปีที่แล้ว
ครับ
แต่เราบอกใครไม่ได้
อืมครับ
<coughs> แล้วถึงวันนี้ก็เป็นจริงเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้น
ครับผม
แล้ว
เหมือนเนรมิต
ทำคลองอย่างนี้มันร่มรื่นด้วยเนาะค่ะเนาะ
ใช่มันร่มรื่นดีกว่าขุดสระสี่เหลี่ยม
ครับ
ค่ะ
ครับ อืมแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมแล้วก็
<laughs>
FC ทางช่องนี่อยากจะเดินทางมานี่สามารถเดินทางมาที่ได้เลยใช่ไหมครับผมที่ไหนครับ
ที่ได้เลยได้เลยแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ถ้าอยากเจอนะอยากเจอปู่หรือครูเบนก็ให้ติดต่อครูเบนมาก่อน
ครับติดต่อทางเบอร์
ค่ะ
นะ
โทรครูเบนได้เลยเนาะ
ใช่ติดต่อครูเบนได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวจะลงให้ท้ายคลิปนะคะเนาะ
ครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรครูเบนให้
ค่ะ
เพราะบางทีเราไม่ค่อยอยู่บางทีก็ไปต่างประเทศไปโน่นไปนี่
ท้ายคลิป
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดคนที่ญี่ปุ่นเขาปังเขาก็เชิญเราไป
ครับ
อืมค่ะ
นี่จากยุโรปนี่รอว่าเราจะกำหนดวันเมื่อไหร่จะไปที่
ค่ะ
อืม
ทางเยอรมันทางฮอลแลนด์อะไรนะที่เศรษฐีฮังการี
ฮังการี
ครับ
เพราะเขา มามีโชคมีลาภอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เขาปัง
อืมค่ะ
อืมครับครับเนาะ
นั่นแหละ
เผื่อ FC ไม่แน่ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในณขณะนี้นี่อาจจะมีบุญสัมพันธ์กับปู่อนันต์ก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่
นะครับผมเลยมาเปิดเจอคลิปนี้ นะครับ ผมเชื่อนะครับผมในขณะที่ FC ดูในขณะนี้ต้องมีคนอยากมา มีแน่ๆ
ค่ะ <chuckles>
นะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับเพราะว่าแอดมินมาครั้งแรกนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนผูกพันเหมือนเคยมาแต่ไม่รู้มาตอนไหน
ก็ เหมือนได้กลับบ้าน
<chuckles> ครับผมเนาะ
นะเหมือนได้กลับบ้านได้มาเจอญาติพี่น้อง
ครับ ครับ
ถ้ามาช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะ
ใช่ใช่ใช่
พลังงานจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่นี่อีก
อ๋
อืม
อย่างหนึ่งเลย
อ ครับ
ค่ะ
อาจารย์ถึงว่าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยมาช่วงกลางคืน
ค่ะ
ครับ
ยิ่งวันที่ทำพิธีจุดเทียนคำเนี่ย เทียน 400-500 เล่มเนี่ยอยู่ตรงลานเนี้ย
ครับ
แล้วเราจะสวดเสริมดวงสะเดาะเคราะห์
ค่ะ
ครับ
ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยอาจารย์จะให้เปิดโอกาสให้พี่น้องได้ร่วมบูชา ฝากดวงเข้าพิธีจุดเทียนคำ
ครับ
จะมีเทียนสมมติว่านี่เทียนนะเราก็เอาชื่อนามสกุลเขาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดปิดที่เทียนแล้วก็เสียบตามฐานเทียน
ครับ
แล้วก็ทำพิธีสวด
ครับ ครับ
เสริมปังใครไม่เชื่อ
ครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่เขาจองทั้งปีอ่ะ
อืมครับ
เขาปังไง
เขาปังทั้งปีเลยใช่ไหมครับปู่
เรื่องจริงค่ะ ก่อนที่จะมา ปู่ก็ฝันเห็นปู่ก็เลยได้มาที่นี่ค่ะโอ้โหนี่มีคนคอมเมนต์เนี่ย
อ๋อ ครับแสดงว่ามี
เศรษฐีอะไรเนี่ยเศรษฐีจุจุ
อืม
ใช่
เศรษฐีจุจุ
อ๋อ แสดงมีคนที่ว่าเคยเป็นเศรษฐีจากสถานที่แห่งนี้มาคอมเมนต์ใช่ไหมครับพี่
เดี๋ยวมีเยอะมีเยอะ
เขานิมิตเห็น
ฉะนั้นเขานิมิตเห็นอย่าง
ครับ ครับ
เศรษฐีนุชสายโมช็อปนี่ก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ
กำลังคอมเมนต์อยู่เนี่ย
ครับ
นะ
อืมปู่บอกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้หน่อยครับว่าตั้งอยู่ที่ไหนครับปู่เผื่อ
อาสมอโรคยา
ครับ
นะบ้านโคกเพชร ตำบลโคกม้า อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะห่างจากทางหลวงหมายเลข24เข้ามาก็ประมาณ3กิโล
ครับเนาะเผื่อท่านผู้ชมหรือว่า
นะ
FC ต้นไหนท่านไหนต้องการเดินทางมาสามารถจับ GPS เดินทางมาได้เลย
จับจีมาเลย
นะครับผม
นะจับจีมาเลยถ้ามาก็กริ้งกรังนะแจ้งล่วงหน้าก่อนก็ดี
ครับครับ
เราจะได้อยู่ต้อนรับนะ
ครับเผื่อบางทีปู่นี่ต้องไปทำธุระต่างประเทศอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ช่วงปีนี้จะเดินสายต่างประเทศนะ
ครับผม ครับช่วงนี้ก็เดินสายต่างประเทศบ่อยนะครับผม
<laughs> เศรษฐีทั้งหลาย
ครับ
เพราะว่าอาจารย์อธิษฐานอย่างนี้ อธิษฐานว่า คือเราเนี่ยเมื่อ6-7 ปีมาแล้วเนี่ย
ครับ
มีแต่ คนมาขอให้ช่วยปัดเป่าที่เขา เป็นโน่นเป็นนี่เจ็บป่วยไม่สบายเราก็ปัดเป่าสวดมนต์อธิษฐานให้
ครับ
เราก็ทำเรื่องนี้มาหลายปี ทีนี้ พอปีก่อนเนี้ยปี67นะ ต้นปีเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่า ต่อไปเนี่ย จะพาคนปังละ ขอเน้นพาคนปัง
อ๋อ ครับ
ไอ้เรื่องความเจ็บป่วยหรือเรื่องอะไรเนี่ยเราทำมาเยอะแล้ว
ครับ
คนเป็นหมื่นๆคนเราช่วยมาเยอะแล้ว
ครับ
กุศลตรงนี้มัน มันเพียงพอแล้วสำหรับเรา แต่ต่อไปเนี่ย
ครับ
พี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์เนี่ยที่มีโอกาสจะปังอ่ะเราจะเป็นแรงผลักดันแรงหนึ่งให้เขา
ครับ อืมครับครับเหมือนเป็นคนชี้ทางอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ทั้งชี้ทางทั้งไปด้วยกัน
ครับ ครับครับผม ครับผมโอเคเนาะท้ายคลิปเดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรไว้ให้วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผม
สาธุ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
สาธุนะ
ค่ะ
ับขอบคุณ
ทั้ง
ขอบคุณ
ครับ
ทุกท่านทุกช่อง
ค่ะ
ครับ
ทั้งช่อง นะทุกคนนะ
ครับครับผมครับ
ค่ะ
อยู่ดีๆแอดมินเหลียวไปเห็นเลขธูปไม่รู้ว่า
นะ
ปู่อันนี้ไม่ใช่ของปู่นะครับผมไม่ใช่แนวทางของปู่ไตเนาะแต่ว่ามีใครไม่รู้จุดเอาไว้เนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป ดูตัวเลขกัน
มีใคร
<laughs> ไม่รู้ว่า
จุดเอาไว้
ไม่แน่โชคลาภอาจจะอยู่กับเลขธูปอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าจุด
เศรษฐีเอด้ามาแล้วเนี่ยเศรษฐีเอด้าที่สิงคโปร์เนี่ยกำลังนินทาอยู่
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ครับ เพราะว่าขอไว้กับปู่อนันต์นะครับท่านผู้ชม
เลขธูปนะคะ มีชาวบ้านมาขอจุดมาจุดขอโชคลาภนะคะ เมื่อเช้านะคะ
เพื่อมี
ปู่ก็ไม่รู้นะคะว่ามาจุดขอตอนไหนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แค่ส่วนหนึ่ง
นี่นะคะ
เป็นบารมี ให้คน
เหมือนจะเป็น 869
นะครับ
ให้คนที่
829 แต่ก็
เขามีบุญ
629 ก็ได้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
โชคลาภ เพราะ
เห็นตัวไหนครับ
บารมีบุญ
เดี๋ยวนะ
บารมีแรง
มันก่ำกึ่งนะ
029หรือว่า829
สร้างเองด้วย
ดูอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น 629 ก็ได้
สร้างเองด้วยแล้วก็
ไหนขอส่องขอส่อง
ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ช่วย เทวดา ถ้าท่านไม่ให้ถ้าท่านปิดไว้
ไหนก็
ต่อให้เห็น ยังไงก็ไม่ได้
ค่ะเป็นปู่อนันตะนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าดวงไม่เปิด
เผื่อใครอยากเดินทางมากราบไหว้นะคะสวยมากเลยนะคะ
บุญไม่
นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
เห็นจะ
เผื่อท่านไหนอยากเดินทางมา
ก็ไม่ได้
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
กราบไหว้นะคะพอเห็นก็มาจุดธูปขอก็ได้นะคะ เป็นปู่อนันตนาคราช
เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ
แล้วก็ปู่บอกว่ามาลอดตรงนี้3 รอบนะคะแล้วก็
ก็สถานที่แห่งนี้ท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาสามารถเดินทางมาได้เลยที่ปู่ท่านเนี่ยบอกไว้ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยนะครับจับ GPS มาได้เลยนะครับผมตำหนักอโรคยานะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บุรีรัมย์